ดูหอยเป๋าฮื้อฮะ ตัวใหญ่มาก
คือตัวใหญ่มากเธอ
นี่ฮะใส่น้ำจิ้มเคลือบๆแบบนี้นะครับไปฮะ
นี่ แล้วคือกุ้งก็มาตัวใหญ่ๆเหมือนกันเลยใสๆแบบนี้มือสั่น
นี่ฮะอันนี้จะเป็นกุ้งกุลานะครับกุ้งกุลาไซส์ใหญ่ฮะ นี่โอ้โหดู <laughs> ใหญ่กว่าสาหร่ายแล้วเด้อ
ราดน้ำจิ้มไปแบบนี้แซ่บ
อืม
ๆวันนี้เราสั่งของ Meat More มากินที่บ้านนะทุกคนคือติดใจของเขามากมาแบบชิ้นใหญ่ๆเลยเนี่ยเดี๋ยวเราเทให้ดูแบบเรียวๆ
นี่ให้ดูกันแบบสดๆโอ้โหดูเห็นไหมแต่ละชิ้นขึ้นมาเป้งๆแบบนี้เลยนะฮะอันนี้จะเป็นแซลมอนนอร์เวย์เนาะเธอเนาะใช่ไหมที่เขาบอก
ใช่แซลมอนคือมาชิ้นใหญ่มาก
ใหญ่มากจริง
ให้ดูกันแบบใกล้ๆทุกคนคือมาชิ้นใหญ่จริง
นี่ฮะโอ้โหทั้งหนาทั้งใหญ่เลยเนาะเธอเนาะแล้วน้ำจิ้มนี่เขาให้มาเองเลยเนาะ
ใช่มีแถมฟรีไป
ฟังเสียงนะ
อือหือ
นี่ฮะต้องกินกับสาหร่ายแบบนี้ฮะอืมกับข้าวญี่ปุ่นร้อนๆนะฮะนี่โอ้โหดู <laughs> ใหญ่กว่าสาหร่ายแล้วเด้อ
ราดน้ำจิ้มไปแบบนี้แซ่บ
อืม
ๆอืม
เป็นไงแม่
อร่อยมาก
สะใจยังวันเนี้ย
อร่อยมากแล้วสั่งมากินกี่ทีนะทุกคนไม่เคยผิดหวังเลยนี่แซลมอนมาชิ้นใหญ่ๆน้ำจิ้มเห็นสีแบบเนี้ยเขาปั่นพริกมาละเอียดมากแล้วเผ็ดแบบจัดจ้านมากปากเบิร์นไปหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เผ็ดจริง เมื่อกี้พี่แอบชิมไปโคตรเผ็ดเลย
ไปต่อเนื่อง
ไปฮะ ดูต่อเนื่องครับนี่ฮะให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ฮะแซลมอนแบบนี้อืมดูดิมันเคลือบตัวแซลมอนไปเลยเนาะน้ำจิ้มเนาะ
ใช่
เลอะหมดแล้ว <laughs> เลอะทุกคลิป
จะบอกว่าหอยเป๋าฮื้อเราเพิ่งเคยกินครั้งแรกที่นี่เลยแล้วก็ติดใจไม่ไปไหนเลย feel แบบว่าให้เราได้เคี้ยวหน่อยทุกคน
เนาะมันจะนุ่มๆเด้งๆเนาะ
ใช่
กินกับน้ำจิ้มแซ่บๆแบบนี้นะ <laughs> ไม่เลี้ยวไปไหนละ
ไม่เลี้ยวจริง
อยู่เจ้านี้แหละ
น้ำจิ้มต้องท่วมๆแบบนี้ทุกคนสะใจ
นี่ฮะ กับข้าวญี่ปุ่นเนาะเธอเนาะ
ใช่
ตัวใหญ่ๆแบบนี้ฮะไป และน้ำจิ้มเขาเผ็ดอยู่แล้วนะน้องแจ่มเติมพริกเข้าไปอีกอ่ะ
คือข้าวญี่ปุ่นผัดกระเทียมมันหอมมากเธอ
ใช่นี่ <laughs> ดูหน้าดิ หน้าคนฟิน
เป็นไง ความกรุบเนาะ
แม่ โคตรกรุบเลยน้ำจิ้มเผ็ดมาก
เผ็ดจนเขาน้ำมูกไหลแล้วเนี่ย
ใช่ถ้าคนไม่กินเผ็ดนี่ต้องจิ้มน้อยๆเนาะ
ใช่นี่
อืม ช่ำๆ เสียงคือแบบดีอ่ะ
นี่นี่จะเป็นกุ้งกุลาใหญ่นะทุกคนเนื้อเขามาแบบแน่นๆจริง
นี่ฮะเรามาแบบเนื้อใสๆเนาะเคี้ยวไปจะกรุบกรุบกรุบเลย
เอาจริงอยากซื้อน้ำจิ้มเขาไว้ที่บ้านเลยอ่ะแซ่บมาก
น้ำจิ้มเขามาแบบเนี้ยใส่แค่เนี้ยเชื่อปะโคตรเผ็ด
ขนาดเราเป็นคนกินเผ็ดนะน้ำมูกไหลไม่หยุดแล้วเนี่ย
ใช่ อืม <laughs> เสียงกรุบกรับมากเนาะ
อื ม
<laughs> อุ้ยอุ้ยเพิ่มสาหร่ายไหมเนี่ย ซื้อเพิ่มไหมเนี่ย
เดี๋ยวซื้อเพิ่มเลยนี่ต้องราดน้ำจิ้มท่วมๆแบบนี้อันนี้เขาทำให้เธอกินนะ
อือหือ อือหือ เสียง อือหือดูดิ กรุบกรับมาก
เอาจริงกินเปล่าๆก็อร่อยเธอนี่
อือหือดูไหมฮะ กุ้งตัวใหญ่มาก ใหญ่กว่านี้น้องแจ่มอีก ได้ยินเสียงไหม
เนื้อเด้งมากอันนี้จะเป็นหมึกหอมไทยดองนะทุกคนเนี่ยอันนี้คือมาชิ้นใหญ่อีกแล้ว
โอ้โห นี่ขนาดขาหั่นแล้วนะ
ใช่แล้วชอบน้ำดองของที่เนี่ยเขามันจะแบบหวานๆเค็มๆกำลังดีเนาะ
ใช่ มันกินได้เรื่อยๆเนาะ กินแล้วไม่แสบคอเนาะ ไม่หวานไม่เค็มไปเนาะ
อืมใช่ texture หมึกคือดีมาก
นี่ฮะ
กรุบกรับหนุบหนับเลย
จะเป็นเนื้อหมึกหอมนะฮะ นี่
อ่า
อื้อหือ
อื้อหือ เขาจะให้ texture แบบความกรุบความหนึบหน่อยทุกคนใครที่ชอบเคี้ยวนะถูกใจแน่นอน
นี่ฮะ อืม ชิ้นใหญ่ๆ
อ๋อ
<laughs> น้ำจิ้มคือเผ็ดจริง อืม
อื้อหือ
ติดใจละ ติดใจละ
ติดใจจริง
ชิ้นดูดิ ชิ้นมาแบบเต็มๆใหญ่ๆแบบนี้เลยเนาะ
ใช่ลองกินเปล่า อืม
อุ้ย <laughs> เข้าตา จะบอกว่าวันนี้ที่เราสั่งมากินนะครับ จะเป็นสองเซตใหญ่ๆเลยทุกคน จะเป็นเซตแซลมอนดองกุ้งดองหอยเป๋าฮื้อนะฮะ อันนี้หกร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะทุกคน แล้วก็อีกเซตหนึ่งจะเป็นกุ้งดองปลาหมึกดองหอยเป๋าฮื้อดองนะครับ อันนี้ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเองฮะ จะบอกว่าทุกกระปุกนะฮะ เทออกมาเนื้อใหญ่สะใจแน่นๆแบบนี้เลยนะครับ
ไปทุกคนเดี๋ยวเราขอตัวกินจริงจังก่อนให้พี่แชร์มากินด้วยถ้าใครอยากกินแบบเรานะสั่งมาได้เลยอันนี้เราสั่งมาจากร้าน Meat More นะทุกคนเดี๋ยวเราทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ใต้โพสต์นะจะบอกว่าเขามีจัดส่งทั่วประเทศเลยนะเขาส่งด้วยรถเย็นลบสิบห้าองศาเลยอะหรือว่าถ้าในกรุงเทพในพัทยาเขาก็มีไรเดอร์ไปส่งนะคลิปหน้าจะพาไปกินไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมติดตามนะทุกคนตอนเนี้ยไปก่อนแล้วบ๊ายบายอุ้ย
<laughs> แซลมอนปิ้น <laughs> นี่ฮะ อื้อหือ